ສະບายดีทุกคน วันนี้มาพบกับน้องหนูนาสาวลาวเด้อ วันนี้หนูนาจะพาทุกคนไป
ไปตลาดเนาะ
ไปตลาดค่ะทุกคน ไปเอาโทรศัพท์เดือน เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งกันที่นนทบุรี
ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะทุกคน
เดือนจะซื้อโทรศัพท์ค่ะทุกคน เดี๋ยวพาติดตามน้องในเด้อ ขอบคุณนะทุกคนที่แบบว่ากดไลค์กดติดตามน้องหนูนา แล้วก็คอมเมนต์หนูนาอ่านทุกคนนะคะ หนูนาขอบคุณมากๆค่ะทุกคน ไปเด้อ ไปว่า ให้ว่าไปด้วยนะมาเนาะ ใช่ไหม ไปตรงนู้นมา
ฮะ
จะเรียกทำไมพี่นี่
เรียกอะไร
น้ำตรงนู้นเป็นน้ำ นู่นตรงนู้นบรรยากาศค่ะทุกคน ไป พาไปตรงนู้นมา มาเดินมา เดินไปตรงนู้นมา วันนี้ก็ให้น้องเขาจับตากล้องเนาะทุกคน ก็ไม่รู้จะพาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เออ เรียกรถมอเตอร์ไซค์อะ เดิน
ไป
จะเดินไหมหรือว่าไม่เดิน
เดินเอาก็ได้ค่ะ
เดินเอาก็ได้เหรอ เออ ไป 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 มาไปไกลๆ ระวังรถนะ อะไรบ้าง ให้เดือนจับก็ได้
มาเดี๋ยวจับก่อน
ไป ไป จับได้ดีไหมเดือน ทุกคน ตอนนี้เราจะไปนั่งแท็กซี่นะ
ใช่ค่ะทุกคน
ซึ่ง
รถมาแล้ว
รถมาแล้ว ซึ่งมันเป็นอันนี้อะ เป็นอะไรอะ
เดี๋ยวดิ ไป ไป ไปค่ะทุกคน ไปกันนะพี่แม่
ไป
หนูจะไปตลาด
ใช่ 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 ค่อยๆเดิน โทรศัพท์มันกระดึกกระดิก นู่นป้าหรือเปล่า นู่นนะ
ไหน
ป้าสวัสดีค่ะ หนูจะไปนี่ค่ะ ไปวัด
ไปไหนวะ
ไปวัดหนองแขม
เอาวัดหนองแขมไปซื้อของอะนะ ฝนมันตกเลย
ใช่
ซื้อมาเยอะแยะ
โอ้ ทำไมป้าไม่นั่งรถอะ
นั่งรถมาแล้ว รถลงที่ปากทางอะ อ๋อ แล้วผูกใหม่อีก
ถ้านั่งรถจะ
อันนี้ผูกใหม่อีกเหรอ
ผูก ผูก ผูก
ผูกใหม่ หนูจะผูกให้
เอาผูกอะ ผูกให้
นี่ผูกอย่างเงี้ย
เอาผูกอย่างนั้นเลย เออ เอาไปหนองแขมไปซื้อของอะลูก
ใช่
แต่งตัวสวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแท้จริงอะ
นี่โรงเรียนปิดเทอมแล้วเหรอหนูนา
ไม่ปิดค่ะ ปิดวันที่เท่าไหร่ วันที่ 25 ค่ะป้า
เอาไปนี่ดีกว่า ตั้งนอนเลย
ป้าไปคนเดียว
มาป้าเขียวไปด้วย
อ๋อ
ป้าเขียวอยู่ไหนคะ
ป้าเขียวไปแล้ว ขี่จักรยาน
อ๋อ เขานั่งจักรยานใช่ไหม
เออ ที่ใส่เสื้อสี
ป้า หนูไปก่อนนะคะ
ไปค่ะ เออ ไป
ค่ะ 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 นู่นป้าไปแล้ว เดิน เดินถ่ายดี ไป ไป บรรยากาศก็คือแบบว่าฝนตกค่ะทุกคน ฝนตกตี 4
ใช่
ฝนตกตี 4 หนูนาก็เลยแบบว่าตื่น ก็ตื่นเร็วอยู่นะ แต่ว่าอาบน้ำก็เลย 7 โมงครึ่งแล้วเดือนนะ
ใช่
แท้จริงก็ทุกคน เดี๋ยวหนูนาจะบอกนะ จะไปเอาโทรศัพท์เดือนที่นนทบุรีนะ ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
โอ้
ที่ ดม. อะไรนะ ดม. พันทิพย์
ดม. พันทิพย์ค่ะทุกคน
แล้วก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ เดี๋ยวหนูนาจะถ่ายบรรยากาศตรงนู้นให้ดู เพราะว่าตรงโน้นนะหนูนาเคยไปทำงานตรงโน้น
ใช่ค่ะทุกคน
อยู่ทุนดินภารกิจค่ะทุกคน หนูนาเคยอยู่มหาลัย ตรงเขาเรียนมหาลัย แต่ว่าหนูนาทำร้านอาหารตรงนู้นนะ มันเป็นโรงอาหารค่ะทุกคน ข้าวมันไก่หนูนาทำตอนนั้นนะ ไก่ย่าง ก็เลยหันมีโอกาสหนูนาจะถ่ายตรงนั้นด้วย
ใช่
ฝากติดตามด้วยนะ ตอนนี้ก็เราเดินเอา ซึ่งเดือนก็น่าจะแบบ <laughs> นี่ค่ะทุกคน น้ำท่วมฝนตก
น้ำท่วม
บรรยากาศ ฝนตก
น้ำท่วมเยอะมากเลยค่ะทุกคนดู
มีไข่หรือเปล่าเนี่ย มีไข่ปลา
ไม่รู้ เมื่อเช้านี่ตกประมาณ 4 โมง ตี 4 เนาะ
ใช่ ใช่
ฝนตกตี 4
มาเดี๋ยวเราจับ เดือนเหนื่อยแล้ว
ไม่ได้เหนื่อย
เดือนปวดแขนหรือเปล่า วันนี้ก็แบบว่า แต่งตัวไปออกข้างนอกก็แบบสวยปะทุกคน กล้องก็แบบว่าแบบมันขยับนะทุกคน เพราะว่าหนูนาจับไม่เป็น เอาโทรศัพท์ถ่าย หายใจแบบเร็วๆ หน่อยเดือน เพราะว่า
จะสายแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไร เราบอกว่านั่งวินไหม
ไม่นั่งหรอก
ไม่นั่ง ทุกคนก็อาการของหนูนาก็เป็นหวัดเป็นไอก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคน หนูนากินข้าวได้ 2 วันแล้ว ซึ่งหนูนาผอมมาก หนูนาไม่ได้กินข้าว ฮะ โอ้โห สวยมาก เพราะว่าเป็นหวัดช่วงนี้แบบ มันจะหนักหน่อยค่ะทุกคน แบบอากาศก็แบบฝนตกทุกวันทุกวัน
อ๋อ ไป
ตอนนี้น้ำมูกก็เริ่มแบบ น้ำมูกก็เริ่มดีขึ้นแล้ว คอก็เริ่มไม่เจ็บ ไม่ได้ไอแล้วทุกคน
ไปศรีสะเกษ 1 เนาะ
ใช่
นัมเบอร์วัน ศรีสะเกษ 1
ไปนัมเบอร์วัน ศรีสะเกษ 1 แล้วทุกคนบรรยากาศ เราเดินเอา เดี๋ยวถึงปากซอย น้ำก็ท่วม มันเดินได้ไหมเนี่ย รถมาแล้ว นี่น้ำท่วม อุ้ยน้ำ เดือนอย่าเพิ่งไปดิ ให้เขาไปก่อน รถก็มาแล้ว นี่ไปตรงกลางเนี่ย โอ้ เดือน เอารองเท้าร่วง
หน้ารถมา
ไม่เป็นไร หนูนาค่อยเดิน
รถใหญ่อะ รีบไปเจ้า
เนี่ยทุกคน น้ำท่วม โอ้ คือตรงนี้ก็น้ำท่วมหมดเลย ນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມ. ເດືອນມັນສະຫວ່າງຢູ່ບໍ່? ໂນ່ນ
ໄປນີ້ຄືທາງ
ใช่ เพราะว่าน้ำท่วมตรงนี้นะทุกคน โน่น น้ำท่วมตรงโน้น หนูนาก็เลยแบบ ข้างหน้าก็น้ำท่วมนะ น้ำท่วมตรงนู้น หนูนาพูดไม่จบนะทุกคน คือเป็นหวัด มันจะเป็นแบบว่า ใครแบบดูแลได้ก็แบบประมาณอาทิตย์หนึ่ง ใครดูแลไม่ได้ก็ 2 อาทิตย์ค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นหนักมาก แบบกินข้าวก็ไม่อร่อย แบบเหนื่อย เหนื่อย หนูนากินน้ำร้อน แล้วก็กินยาทิกพี แล้วก็ยาแก้ไอ อากาศก็มันเป็นแบบว่า ตอนเย็น แล้วก็ตอนเช้า เหมือนคนแบบไปได้ แต่มันแบบ มันหนักๆ หน่วงๆ อะทุกคน ຄືນ້ຳຖ້ວມມາເດືອນ ລົດຈະມາເດືອນເອີຍ ເອົາລົດໄປກ່ອນ. ทางตรงนี้ก็แคบๆ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูนาขอลาไปก่อน เดี๋ยวไปเจอที่นู่นนะทุกคน อย่าลืมติดตາມນ້ອງເດີ ກົດໄລກົດແຊນ້ອງເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈທຸກຄົນ.